เอ้ยดิทาริตี้มันไม่ใช่
ไป
skill ใช่ไหม
ใจ
อะไรนะครับ
การติไง
เนี่ยอื่นมันทำอะไรได้บ้างไหมนี่อย่างอื่นจะแรงไหมนี่
ดูดีกูลืมซื้อของ
เล่นไปเดี๋ยวก็รู้อะ
AD ก็ยังไม่ทักกูอะ
ไม่ออกดาบมา
บอสลืมซื้อของ
ช้าไปแล้วบอม
ดาบอะไรอะดาบ
มึงน่าจะเกิดนะบอมตอนเนี้ย ก็เล่น
กูเหรอ
อย่าห้าวเกินนะใช่
ไม่ได้เป็นประตูเหรอ
สงสารบอสว่ะต้องไปยืนเรียงกับปอม
โอ้ย support มันเก่งกว่ารับกูไง
เฮ้ย
แต่กูมี skin ในบอสไม่ต้องห่วง
มันก็มีไง
มันก็มีเหรอ skin กูสวยกว่า
มันสวยกว่าด้วย skin ใหม่ล่าสุด
โหยอมแพ้แล้ว เอาบอสไม่กูโลมันวะ
ไอ้ปอมใช้มะนาวโคตรเปลืองอ่ะ
จริง
กลับแล้วอุ้ยตัวนี้มันใช้มานาวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนมึงกลับยังกลับดิ
เชี่ยไม่รู้มันใช้มานาวเยอะอะ ไม่ได้ดูเลย
ดูอะไรมั่งอ่ะ
ในคิวร้านได้กับกูไม่นี่แม่งเล่นเกนเมื่อกี้มันติดมือ
หุย
จริงเชื่อกูดิ
เล่นอะไรก็กึ่ม ต่อย
โอ้ย โอ้ยบอสไม่เปิดวะ อันตีอะใช้กูดิ
เปิดอะไรเข้าไม่ได้
ไม่ใช่อันตีดิอันตีมันก็สตันแล้ว
เออขอโทษขอโทษกูพลาดเอง สวนตัวหลังได้นะ ตัวหลังได้นะตัวหลังได้
แย่แล้ว
มันตัวหลังกันวะ
แย่จริง
Oh shit I'm gonna die สวนตัวหลังได้นะตัวหลังได้นะตัวหลังได้
หายแล้วไม่ร้อนเลย
support ดีๆต้องมาหวานนะ
ออกแล้วเหรอ
Target locked.
อัปเดตแม่งเลยไม่หิวบอก
เขาเล่น
อะไรอัปเดตเหรอ ทำอะไรได้ไว้หิบ
มีวอร์ดเหรอวะ
อยู่กันครบเลยนะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
รู้ดีไปเปล่า
เอ้า ทำไมวะบอส
กูอยากได้ทำไม
โอเคโอเคไม่ว่าแหละ
มึงหวานคนแหลมมาต้องโดนทักที ปอมอย่ายืนซ้อนกับกูดิเดี๋ยวก็ตายหรอกน้อง
แล้วประเด็นคือมึงเดินมาหากู
มึงอะเดิน กูอยู่ของกูเฉยๆอะไรเนี่ย ห้าวอะไรเนี่ย รอด้วย บอมถอยมาถอยมาถอยมา นี่ไงแฟดทำไมเซราฟีน
มึงหิวกูมึงหิวกู
มึงก็เดินไป เดินออกวะจะไปยืนแช่ในวงมันอีก
ถอดรองเท้าก่อนได้ป่าวะ ไม่ต้องก็ได้
ลาก่อนเอดิโง่ ในเวลาออกเดินทางอัสเตโลอยู่เมล
เอ้า เดี๋ยวบอสดูยังว่าใครแรงกว่า ป่วยเชฟมันลาคุย
ดูเบสซัพพอร์ตดิ แบบ
เดี๋ยวแล้วปอดเฮียไอเดียงตาย
ADC ดิบอะ ไม่สนนะ มุมอร่อยมุมอร่อย โอ้เชิต
ไม่รอดแล้ววะ
กูรอด คนเปิดมักรอดจริงๆด้วย นี่มันเป็นเรื่องจริง
อันนี้ไปเก็บลิฟต์มาจากชาติไหนอีกเนี่ย
โดนลุงแขก ตาย โอ้บิม
โอ้ ทำไงก็ไม่รอด
ปึ้ง เฮียกูเบสซัพพอร์ตไอ้ปอมดูดิ
เออกูแทงเบลพอร์ตแต่ปล่อยกูแทงป้อม
จริง
เดี๋ยวมานี่ดีมานี่ดีมาใกล้
ตีดิตีมันตันโอ้
เออ
มึงไม่ตีให้มันตันวะ
อะไรตีละตัน
เอ้า โอ้เฮียนี่แม่งเล่นกับกูมันยังไม่รู้เลย
อะไรวะ
พาสซีฟไอ้บอสน่ะ
จริงเหรอไม่รู้อ่ะ
โอ้ จะจบเกมแล้วดีมึงยังไม่รู้เลยอะคลาสสิกกูคืออะไร
จริงเหรอ อะไรมันทำอะไรได้วะ
ยืนเลนมา 20 กว่านาที
อันนี้กูเลี้ยงให้มึงเกิดไม่ตายเยอะนี่
เฮีย
มึงยังไม่รู้ skill เลย ควาย
คือถ้ามึงอีไปแล้วกูจะสตันได้เหรอ
อ๋อ
โอ้ย stack อะ stack ไอ้บอสตีหรือท่าคิวถ้ามันทำ damage โดนมันจะมี stack ครบ4 ครั้งแล้วมันจะตัน มันให้เพื่อนช่วยตีได้
โอ้บอสกูตาย
นี่ไงแหลม ใครมาที่กูมาที่กูมาที่กูกำลังไปช่วย ADC Diff อะ ใช่ไหมปอม
ไม่
ของเราโง่กว่าใช่ปะสรุป โอ้ no โอ้ no
โอ้ยโอ้ยติดชีฟติดชีฟไอ้เหี้ย
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ no no beautiful โอ้
บีมพามาบีม
เออพามาอยู่อะ
เย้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 เดี๋ยวปอมมาว่า
โชคดีแล้วกัน
<laughs> เพื่อนหนึ่งไปนู่นนะปอม
<laughs> เอาไม่ได้พามาแล้วมึงจะอยู่ร่วมกูเหรอ
ฮะ พามาให้เฉยๆอะ
เฮ้ยปอมกดทำไมอ่ะ report นะครับ
อ่าไม่นะ
report ทัศนคติเชิงลบ
น้อย
หวานล้อมให้เพื่อนยอมแพ้
ทัศนคติเชิงลบครับ report
ขอนะ
โดนแน่ไอ้ปอมแค่นั้นแหละ
ไม่กลัว
ได้ไม่กลัวกูจัดให้ ปอมมาช่วยแล้วปอมมาช่วยแล้วปอมมาช่วยแล้ว
ด้วย บอสมีแฟด
ปอมมาช่วยแล้ว
บีมไม่ช่วยกูวะ
กูช่วยมึงเต็มที่แล้วปอม
โอ้ยตายได้นะเนี่ย
โอ้ no
มึงตายไหม
สวนได้ปะ รอแป๊บนึง
โนตัสละเคโนตัส นี่เพื่อนกูเอา
โทษทีมันอยู่ใกล้มือ
เอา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 
โอ้ยไม่มีซอนย่าลืมดูไอ้เหี้ย นึกว่ามีซอนย่า บึ้มโอ้โห
โอ้ยไปไม่ได้
นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงฉันหรือเปล่า
เออบอสเป็นไร
ลองเพลงไง นานแล้วที่ไม่ได้เจอ
อะไรอะ toxic อะไรอะ
ไอ้ปอมโอ้เกินไปเปล่า